ทุเรียนมูซังคิง
อืม
สั่งตรงมาจากภาคใต้
เป็นสายพันธุ์ที่นำเข้ามาจากมาเลเซีย เขาบอกว่า อร่อยมาก
โลเท่าไหร่นะ
โลที่เราสั่งมาเนี่ย โลสี่ร้อยห้าสิบ สองลูกเนี่ย
สองลูกเนี่ย
หกร้อยห้าสิบบาท เนี่ย สองลูกเล็กๆเนี่ย หกร้อยห้าสิบบาท อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันจะอร่อยขนาดไหน
ตอนนี้เริ่มแกะแล้วนะครับ
อ่ะ โอ้ นี่ครั้งแรกเลยนะจะบอกให้ อ่ะ
ดูสีสีสวย
โอ้
สีเหลืองอลาม
อ่ะ มือเลยละกัน กินกันเอง ลูก อ่ะ สีเหลืองอร่าม สีสวย
สีเหลืองสวยงาม
อ่า นี่นะครับ มูซังคิง เราจะปลูกมูซังคิง แต่เราไม่รู้ว่ามูซังคิง อร่อยไหม อ่า เราจะมาดูเลย เราก็เลยสั่งมา สั่งมากิน จะได้รู้ว่าอร่อยไหม อืม โอ้โห จะบอกว่า สีสวย แต่ ต้องยอมรับว่า ได้เนื้อน้อยมาก
เนื้อจะออกไงนิ่มๆเหมือนเหมือนอะไร
อืม เหมือน เหมือนพวงมณี
เหมือนพวงมณีหรือ
เหมือนชะนี
เหมือนชะนีอ่า
อ่าเหมือนชะนี เหมือนพวงมณี เรายังไม่ได้กินว่าเนื้ออร่อยเปล่า อ่ะ เราแกะก่อน
อืม นี่แกะก่อนแล้ว
อันนี้มีเม็ดไหม <laughs> ไม่มีเม็ด อ่ะ อย่างนี้
อันนี้คือกี่บาท
หนึ่งลูก นี่นะคะ ที่เราซื้อมาลูกละสามร้อยบาทนะคะ
เม็ดละร้อย
เม็ดละหนึ่งร้อยนะคะ เม็ดเล็กๆนี่นะคะ เราซื้อมาลูกนี้นะคะ ลูกนี้นะคะ สามร้อยบาทค่ะ ดูนะคะ
อืม
เราได้ทั้งหมดสามเม็ดนะคะ เรากล้าจะเรียก เรา เราจะกล้าเรียกใครกินไหมคะ เม็ด เม็ดละหนึ่งร้อยบาทนะคะ
เม็ด
เราอยากลอง อ่ะ
อืม
นี่นะคะ อ่ะ เรา เราจะบอกว่า สามร้อยบาท เราขอไม่เรียกใครกินนะ
อืม
ทุเรียนพันมูซังคิง สายพันธุ์จากมาเลเซีย
ส่งมาจากไหนครับ
ส่งมาจากภาคใต้
จังหวัดอะไร
นะคะ จังหวัดรู้สึกว่าจะเป็นเบตงนะคะ
อืมเบตง
อ่าเบตง
ยะลาเบตงอืม
อย่าอ่าแถวแถวยะลาเบตง
อืม
ลูกนี้ที่เราแกะเมื่อสักครู่ มีสามเม็ด สามร้อยบาท ลูกนี้สามร้อยห้าสิบบาท อ่า ลูกนี้สามร้อยห้าสิบนะคะ ยังไม่สุก ลูกเมื่อกี้สามร้อยบาท มีสามเม็ดนะคะ
อืมอ่าเดี๋ยวลอง
อ่า
test ลองชิมดู
เราจะเทสเลยนะ
อืม
ให้มันรู้ว่ามันอร่อยขนาดไหน ถึงแพงขนาดนี้นะคะ อ่า ให้เทสกันให้ไปรู้ไปเลย มา เรามาดูเขาบอกว่ามันจะเป็นทุเรียนที่มีเม็ดเล็ก เม็ดมันจะเล็กนะคะ อ่ะ มา เล็กจริงไหม เขาบอกเม็ดเล็กเม็ดลีบ กินแล้วเหมือนไอติม กินแล้วเหมือนไอติมทุเรียนนะคะ เรามาดู อ้าว มีคนมาชิม
เล่นอะไรกัน
อ้าย
เล็กจริงไหม
เล็กจิ๋วเลยค่ะ นี่นะคะ ดูเม็ดนะคะ
ไม่เชื่อไม่เชื่อมา test ก่อน
มา มาเทสได้ค่ะ เม็ดละหนึ่งร้อยบาทค่ะ อันนี้สั่งมาสามร้อยได้สามเม็ดค่ะ ตรงนี้นะคะ
ดูดิ
เม็ดเล็กจริง
นี่คน test อยู่ข้างล่างนี่
ๆ เล็กจริงๆค่ะ ไม่ใช่เล็กเล่นๆ มีเม็ดอยู่เท่านี้จริงๆนะคะเม็ด
อ่าเม็ดเล็ก
อ่า เม็ดเล็ก อ่ะ เดี๋ยวเรามากินเนื้อ
ๆอ่าชิมรสชาติ
โอ้ยวาสนาจะได้กินมูซังคิงเลย อ่ะ ชิม อ่ะ แป๋วชิม
นะ
อ่ะ พรีเซนเตอร์
ต้องต้องต้องดูด้วยนะว่าอร่อยขนาดไหน
อ่ะ เอากินเลย เม็ดละร้อยจริง
เหรอ
เม็ดละหนึ่งร้อยบาท
นั่นนะห้าสิบบาทที่กินเนี่ย
อืม ยอดเลย
เอ้ยเอาจริง
เออ
พูดจริง
ๆ เหรอ
พูดจริงๆอืมอร่อยมากเลย
เหมือนอะไรกินเหมือนอะไร
โอ้ดูเรียน
เหมือน กินเหมือน
เหมือนไอเนี่ย
ไอติม เหมือนทุเรียนกวน
เออใช่ใช่เหมือนทุเรียน
เหมือนทุเรียนกวน
อืม
กวน
เหมือนอะไรทองเหมือนทองกวนใช่ไหม
ไม่
เหมือนก้านยาวอ่ะที่เรากินอ่ะ
ก้านยาวกวน
อืม
อืม
อืม อ่ะ เนี่ย ไม่เหมือน ไม่เหมือนชะนี ไม่เหมือนพวงมณี ไม่เหมือนหมอนทอง เหมือน เหมือนรสชาติเหมือนทุเรียนกวนเดะเลย กวนอ่ะ
เออใช่
อืม
มันนุ่มอ่ะ
มัน มันเหมือนไอติม แต่ว่ามันไม่เหมาะกับคนที่ชอบกินเนื้อกรอบนอกนุ่มใน เพราะมันไม่กรอบนอกนุ่มใน
มีตับไม่ไหวแล้ววะ
อืม อืม
รสชาติเป็นไง
รสชาติ มัน มันละมุนแบบ แบบละลายในปาก แบบเป็นเหมือนทุเรียน ทุเรียนนิ่ม รสชาติมันเหมือนเอาทุเรียนกวน ทุเรียนที่ไม่ ไม่เละอะไปกวน กวนแล้วก็มีความมัน แล้วก็มีความหวานแหลมอะ หวาน หวาน หวานฝ่าทุกสายพันธุ์ที่เคยกิน แล้วก็ รสชาติอะ ทุเรียนกวนอะ <laughs> จะบอกว่าไงรสชาติทุเรียนกวนที่มันใส่กะทิใส่น้ำตาลหวานหวานอะ
อืม อืม
แต่มันไม่ใช่ทุเรียนกวนที่ทุเรียนเละๆอะ กลิ่นกลิ่นเอยรสชาติเอยเหมือน เหมือนทุเรียนกวน มากๆอะ เออเนี่ยอะ
แล้วความอร่อยความอร่อย
ก็อยู่นะ
มันมันก็อร่อย มันก็ละมุนละมุนนุ่มลิ้น แบบนิ่มๆแบบเหมือนเหมือนทุเหมือนเอาทุเรียนไปกวนจะบอกไม่ถูกแต่ว่าไม่ใช่สไตล์หมอนทองกรอบนอกนุ่มในอ่ะคือ แต่ว่าข้อสำคัญดูเม็ด
ทำอะไรวะ
ดูเม็ดดิ
เม็ดเล็ก
รีบ
ก็ก็ทุเรียนกวนน่ะแหละ อ่ะทุเรียนกวนสรุปแล้วคือทุเรียนกวนนะทุเรียนกวนที่มีความหวานของน้ำตาล แบบมากกว่าทุเรียนอันอื่น มากกว่าทุเรียนทุกสายพันธุ์ที่เคยกินมาหวานแล้วก็ กินเข้าไปมันก็จะละมุนละมุน แล้วก็มันมีมีรสชาติมันๆเหมือนเอาไปใส่ ใส่กะทิอ่ะ เหมือนกิน
ไม่ลองเวฟปลาดิ
อารมณ์เหมือนกินทุเรียนกวนเหมือนกินทุเรียนข้าวเหนียวทุเรียนอ่ะเหมือนรสชาติเหมือนข้าวเหนียวทุเรียนอ่ะอารมณ์นั้น
เวฟปลากินปลามันไม่ร้อนอ่ะเอามาเวฟ เวฟมาเทแล้วแต่มันไม่ร้อน
ให้คะแนนให้คะแนน
เอาใส่จาน
ให้คะแนนเหรอ
ใส่จานกิน
อืม
ใส่จานแล้วเอา
คะแนนเหรอแปดเต็มสิบอะ
ไปเวฟ
เพราะว่าเหตุผลทำไมถึงให้แปดเต็มสิบเคยชิมแต่หมอนทองที่มันมีความกรอบนอกนุ่มในเนาะ
ใส่จาน
แล้วก็กรอบกรอบหวานหวานน้อยๆมันๆแต่พอมาเจอแล้วเราก็เคยกินทุเรียนกวนที่มีรสชาติแบบเนี้ยแต่เรากับชอบ ชอบทุเรียนที่มันกรอบแต่แต่ถามว่าสำหรับคนที่ชอบกินทุเรียนนิ่ม แล้วเราต้องการความหวานระดับพรีเมียมนะอันนี้เลยอันนี้เลยตอบโจทย์ตอบโจทย์เลย อืม ตอบตอบโจทย์ระดับแบบเหมือนความหวานความมันระดับพรีเมียมความละมุนความนุ่มลิ้นระดับพรีเมียมแต่ว่า แต่ว่าไม่ได้ตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบกินกรอบนอกนุ่มในมันเลยต้องเป็นคนละคอกันคนละคอกับกรอบนอกนุ่มใน ถ้าให้คะแนนก็คือแปดเต็มสิบอะ
ถ้าจะให้ปลูกปลูกไหมแบบนี้
ถ้าจะให้ปลูกปลูกแต่ว่า ไม่ปลูกทั้งสวนตอนแรกคิดว่าจะปลูกทั้งสวน เพราะว่าคิดว่ามันเป็นทุเรียนที่ให้ราคาสูงก็เลยจะปลูกทั้งสวนอ่ะ นี่นะ
นับนับปัจจุบันโลเท่าไหร่นะ
ณจุดปัจจุบันที่เขาขายตามท้องตลาดกันนะโลละสี่ร้อยเป็นอย่างต่ำสี่ร้อยถึงหกร้อยบาทเป็นอย่างต่ำ คือถ้าจะให้ปลูกทำไมถึงไม่ปลูกทั้งสวนคือเหตุผล เรามุมมองของเราอาจจะมีคนที่ ชอบชอบและไม่ชอบสายพันธุ์นี้ในขณะที่เรายังไม่ได้ให้ร้อยคะแนนเต็มเอ้ยเราไม่ให้สิบคะแนนเต็มแสดงว่าเรายังเผื่อใจไม่ชอบอยู่สองสองเปอร์เซ็นต์ในสองเปอร์เซ็นต์อาจจะไม่ชอบก็ได้เราก็เลยจะอ่ะ ไม่ปลูกทั้งสวนแล้วกันปลูกก็ปลูกครึ่งหนึ่ง
อ่า มองอนาคตคิดว่าดีไหม
มองอนาคตถ้าเป็นทุเรียนที่เขามารับไปส่งออกต่างประเทศนะส่งมาเลเซียส่งอินโดนีเซียส่ง ส่งจีนนะ ที่ไม่ใช่ประเทศไทยนะ คิดว่าน่าปลูกเลยแหละ เพราะว่าอนาคตน่าจะมีมูลค่าที่ที่แพงกว่าทุเรียนหมอนทอง เพราะว่าไม่ได้เป็นทุเรียนที่ไม่มีความอร่อย เป็นทุเรียนที่มามีความอร่อยแต่ต้องกินนิ่มนะ อ่า แต่มองอนาคตไว้แบบนั้น แต่ถ้าเกิดขายในจำหน่ายในไทยอาจจะค่อนข้างยากนิดนึง อืม ยากสำหรับคอทุเรียนหมอนทอง ต้องเปิดใจอ่ะ อืม ต้องเปิดใจ ละมุนนุ่มลิ้น หวานระดับพรีเมียม มันก็พอใช้ได้ แต่ความหวานนี่ระดับพรีเมียม หวานกว่าทุกสายพันธุ์ที่เคยกินมา